สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ มีคนจับตามองคุณอยู่ เขาเป็นใคร และเขาคิดอะไร เขาจับตามองคุณอยู่ คิดอย่างไร จะทำอย่างไรกับคุณ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณก็ดูเพื่อความบันเทิงไปนะคะ เขาเป็นใครจับตามองคุณอยู่ คิดอะไรกับคุณ คิดยังไงกับคุณ ความรัก จับมือไว้ จับมือ แก่แต่ไม่เก่า เขาจับตามองคุณ เขารักคุณ เขาว่าคุณคือคู่ของเขา คุณรักเขา เขารักคุณ คุณเข้าใจกันนะ เพราะใบนี้พูดถึงความรัก คุณรู้จักกันมาแต่ในอดีต และจะเป็นคู่กันไปในปัจจุบันและอนาคตตลอดไป แล้ว ถ้าเป็นคนที่คุณคบกันอยู่ คุณกับเขารู้จักกัน คบกัน รักกัน เข้าใจกัน จับตามองคุณ รักคุณ คิดถึงคุณ ยิ้มมีความสุข เมื่อคิดถึงมองคุณ หรืออีกอย่าง เขาจับตามองคุณอยู่ เขาว่าคุณคือคู่ของเขา คนที่ใช่ที่เขาจะแต่งงานด้วย อยู่กันไปจนแก่จนเฒ่า จับตามองคุณอยู่ ความคิดเขา เขาคิดมีความสุขอ่ะ คุณคือคู่ อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ความอบอุ่น ยิ้ม คุณ เขาว่าคุณก็มีความสุข ความควบคุม แต่เขาดูอึดอัดนะ ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาว่าเขาจะยอมคุณทุกอย่าง การยอมรับ มีหลายๆคนเข้ามาเกี่ยวข้อง มีหลายๆเรื่องในความรักระหว่างคุณกับเขา เหมือนมีอุปสรรคขวางหนาม ทำให้เขาจับตามองคุณ แล้วก็ส่องมองคุณ เป็นแฟนคลับคุณ คิดถึงห่วงใย เป็นห่วงอยู่ห่างๆ ได้แต่เฝ้ามองคุณ จับตามอง ส่องมองคุณน่ะ เป็นแฟนคลับ มีความสุขนะ ที่มีคุณ คุณอยู่ในหัวใจเขาอ่ะ มีอิทธิพลต่อเขา แต่เขาก็จับตามองคุณ มีความสุข คุณคือคนที่ใช่ จับตามองมีความสุขแล้วเป็นอย่างไร มีมาคุม เขาอยากอยู่เคียงข้างคุณน่ะ เนี่ย ให้คุณมาเป็นคู่ คอยควบคุม ให้คุณมาควบคุมอะ ไม่ให้คุณมองใคร แล้วเขาก็อยากควบคุมคุณ ไม่ให้คุณมองใคร ไม่ให้ใครมองคุณ เฝ้ามองคุณ จับตามองคุณ เขารักอะ คุณคือคนที่ใช่ อยู่ไกลอยู่ห่าง ระยะทาง ความไกลความห่างน่ะ คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างกัน แต่ยังต้องใช้เวลา แล้วก็เป็นเหมือน รักอะ คิดถึง ได้แต่ส่องมอง ยังมีสิ่งขวางกั้นขวาง ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ได้แต่เฝ้ามอง แล้วก็อยากอยู่ใกล้คุณ อยากเดินทางมาหา ติดต่อสื่อสารมาหา เป็นอย่างไร จับตามอง มีความสุข อยู่ไกลอยู่ห่าง แล้วคุณกับเขาแตกต่างกันน่ะ แต่ทุกอย่างเหมือนถูกแกล้ง ความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง แล้วเขาว่า เขาชอบแกล้งชอบอำคุณ ได้แต่ส่องมองคุณ จับตามอง คุณอยู่ในใจเขา มีอิทธิพลต่อหัวใจเขา มีความสุข จับตามองคุณอยู่คนเดียว แล้วเขายังมีหลายๆเรื่องที่ต้องแก้ไข หรืออยู่ไกลอยู่ห่าง ยังมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องอื่นปัญหา แต่เขาก็เหมือนอะ ก็จับตามองคุณ เฝ้ามอง บางคนบางท่านคุณก็ไม่รู้นะ เพราะแฟนคลับ เขาได้แต่จับตามองส่องมองคุณ คุณก็ไม่รู้ คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง มีความแตกต่าง แล้วคุณก็อยู่ในใจเขาอะ เก็บไว้ในใจ แล้วก็ความรักนี้เหมือนถูกแกล้ง แต่ต้องการเป็นคู่กัน นี่ก็เฝ้ามอง คู่กับไพ่แฟนคลับ จับตามองส่องมองคุณ คุณกับเขารู้จักกัน แต่คุณไม่รู้ว่าเขาเฝ้ามอง จับตามองคุณ แต่เขาก็ไม่ทำอะไรนะ เขาก็มีความสุข คิดว่าคุณคือใช่คนที่เป็นคู่ ทำอย่างไรอะ ท่องเที่ยว แต่เขาอยากอยู่ใกล้คุณ ให้คุณน่ะเดินทางท่องเที่ยวไปกับคุณ แล้วเขาอยากเดินทางมาหาคุณ ถ้าอยู่ไกลอยู่ห่าง มีคุณอยู่ในหัวใจเขามีความสุข แต่เขาหวังตั้งใจจะเดินทางมาหาคุณ น่ะ เขาคิดหวังว่าจะได้อยู่เคียงข้างคุณ มีความสุข มีคุณท่องเที่ยวไปกับคุณ แล้วเขาตั้งใจจะเดินทางมาหาคุณในเทศกาลใดเทศกาลหนึ่ง ได้แต่จับตามองคุณ เฝ้ามองคุณ เป็นแฟนคลับคุณ แต่ความรักนี้ยังมีหลายๆเรื่องที่ต้องแก้ไขหรือเป็นความอึดอัดความซับซ้อน ไม่ว่าเหตุเกิดอะไรเขาจะยอมคุณอะ เนี่ยในความแตกต่าง เพราะคุณอยู่ในใจเขาเนี่ยมีความสุข คุณไม่รู้ ว่าเขา จับตามองคุณ นะต่อสู้ เอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณ การต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาเพื่อจะเดินทางมาหาติดต่อสื่อสารมาหา ไปคนละทางเลือกคนละทางแล้วคุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่าง หรือเป็นคนที่คุณเลือกเขาเลือกคนละทางเนี่ย คุณก็ไปใช้ชีวิตของคุณเขาก็อยู่ส่วนเขาทุกอย่างนิ่ง หรือไม่เขาก็เป็นคนหล่อคนสวยดูดีมีเสน่ห์มีคนมาให้รักให้เลือกมากมาย แต่เขาจะเลือกคุณเขาจับตามองคุณเขาสนใจคุณถ้าไม่ใช่คนที่คุณกับเขาไปคนละทาง ก็มีคนที่เขามีเสน่ห์ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่แต่ความรักนี้เหมือนถูกแกล้งคุณอยู่ในหัวใจเขาได้แต่เฝ้ามองคุณหรือยังมีสิ่งขวางกั้นขวางระหว่างคุณ แต่เขาว่าจะต่อสู้ให้อุปสรรคนะหมดไปแต่จะได้เป็นคู่กับคุณน่ะ เดินทางมาหาพูดคุยท่องเที่ยวไปกับคุณ หรือไม่ก็เป็นคนที่คุณกับเขาไปคนละทางเลือกคนละทาง แต่เขาก็เฝ้าเขาว่าคุณคือคู่มีความสุขคิดถึงคุณถึงแม้จะมีความซับซ้อนทุกข์อึดอัด แล้วเขาจะยอมคุณแล้ว แต่ทุกอย่างยังเหมือนถูกแกล้งอะทำอะไรไม่ได้เฝ้าแต่เฝ้ามองจับตามองคุณมีคนที่เขาจับตามองคุณโดยที่คุณไม่รู้ ว่าเขามองเขาจะเอาชนะใจคุณเอาชนะอุปสรรคปัญหา เฝ้ามองอันนี้ก็เฝ้ามองมีคนเฝ้ามองคุณมีแต่พลังงานที่เฝ้ามองแล้วคุณอยู่ในใจเขา อยากเริ่มต้นใหม่อยากคบอยากพูดอยากคุยกับคุณ เขาเฝ้ามองคุณแต่เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณแต่เขาเหมือนมีอุปสรรคปัญหาว่าคุณคือคนที่ใช่อะแต่คุณไม่รู้หรือไม่ก็คนที่คุณนี่แหละไพ่ก็ย้ำซ้ำน่ะเขาอยากเริ่มต้นใหม่ ไปคนละทาง เขาจะเดินทางมาหาติดต่อสื่อสารอยากท่องเที่ยวไปกับคุณ มีความสุข แต่เขาได้แต่มองอะนิ่งได้แต่คิด คิดแต่เขาจะเอาชนะอุปสรรค เพื่อให้ทุกอย่างที่พลัดพรากที่ไกลที่ห่างที่ขวางกั้นคุณอะหมดไป แล้วเรามาดูว่า ความรักเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นใครอีก เขาจับตามองคุณ คิดว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่เขาว่าเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาแต่คุณไม่รู้ไม่พูดไม่บอกได้แต่มอง เขาเป็นอย่างไรความรักเขาเนี่ยใบแรกมาก็เหมือนเมขลารามสูร ขัดแย้งแข่งขัน ความไม่เข้าใจกัน เรื่องไม่เป็นเรื่อง ที่ผ่านมาระหว่างคุณกับเขา แล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเอาชนะใจคุณอะ แย่งชิงต่อสู้ และทุกอย่างเหมือนมีเหตุการณ์เข้ามา ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย ให้แก้ไข แต่ต้องใช้ความรอบคอบ ความสุขุมเยือกเย็นเพื่อก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาระหว่างคุณกับเขา หรือเหตุการณ์ที่เขาเผชิญที่ผ่านมา ผ่านพ้นอุปสรรค ว่าคุณคือคนที่ใช่ เหนื่อยล้า ดูความรักเขาเหนื่อยล้ากับความรัก กับชีวิต ต้องการมีคนมาช่วยเหลืออยู่เคียงข้าง อบอุ้มดูแล พระนางสุรัตวดี เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ เป็นคู่ของเขา แต่ว่าคุณจะรักเขาเลือกเขาไหม อยู่ที่คุณ แต่เขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา แต่เขาทำอะไรไม่ได้ ทุกอย่างไม่เป็นไปดังที่คิดที่ต้องการ พระศิวะ มีมุมหักเห อยู่ตลอดเวลา ทำอะไรไม่ได้ แต่ด้วยความอดทนของเขา ไม่ยอมแพ้ ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ หรือใช้เวลาก่อน จับตามองคุณ <coughs> แม่หมอขออภัยเสียงหาย คุณคือคนที่ใช่ พระแม่โพสพ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่ดูแลห่วงใยเขาดีกับเขาหยิบยื่นรักดีๆให้เขา แต่เขาไม่เห็นคุณค่า ไม่เข้าใจคุณทำให้เขาเหนื่อยล้าว่าคุณคือคนที่ใช่ เพราะตอนนี้เขาไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด แต่เขาจะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ แล้วอย่างไรอีก พลังงานความรักเขาเป็นอย่างไร เขาต้องการความสำเร็จที่รวดเร็วออกจากปัญหาที่รวดเร็ว หนุมานกับนางเบญจกาย แต่ต้องใช้ความรอบคอบนะ บุ่มบามไม่ได้อะ หนุมานอะผิดพลาดได้ รอบคอบมีเรื่องให้แก้ไขอยู่ตลอดเวลา แต่ค่อยคิดค่อยแก้ไขอะ เพราะใบแรกมาก็ต้องแก้ไข จับตามองคุณ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ แล้วเขาจะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ หนุมาน อันนี้ก็มีหนุมาน รอบคอบ อยากเริ่มต้นใหม่ ที่ดีกว่าเดิม นำเรื่องราวดีๆมาให้ ชีวิตที่ดี คิด พินิจพิจารณาอยู่ ไม่ แต่ด้วยความรอบคอบอะ เพราะเขาใช้ความรอบคอบแล้ว ไม่บุ่มบามละ เพราะเนี่ยใช้เหตุและผลว่าคุณคือคนที่ใช่ เพราะพระนางสุรัตวดี ความสำเร็จสมหวัง วางแผนชีวิตเป็นสิ่งที่เขาปรารถนาแล้วคาดหวังว่าจะทำให้ดีที่สุด ให้ความรักนี้ดีที่สุด เขาจะกลับมาหาคุณ คุณคือคนที่ใช่ เป็นคนที่เลือกคนละทาง เขาแอบส่องแอบมอง จับตามองคุณ โดยที่คุณไม่รู้ หรือไม่ก็เป็นคน เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่คุณไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร จับตามองคุณ ดูพลังงานตัวเขาเคยผิดหวังกับความรัก ต้องการมีคนมาช่วยเหลือว่าคุณคือคนที่ใช่ ชีวิตของเขาวางแผนชีวิตไว้ดีแล้ว เพราะแล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหา เอาชนะใจคุณ คุณคือคน ที่เป็นคู่ของเขา แล้วนำรักดีๆมาให้คุณ แล้วเขาว่าคุณคือคนที่ใช่ที่จะหยิบยื่นรักดีๆให้เขา เพราะความรักนี้จนคนอื่นอิจฉาคุณและเขา อิจฉาความสุขรักที่ดีมาให้ ถ้าเป็นคนที่คุณเลือกคนละทางแล้ว ความรักเขาอ่ะ เขาว่าคุณคือคนที่ใช่ แต่เขาไม่เห็นคุณค่าของคุณ ตอนนี้เขารู้แล้ว ว่าคุณมอบรักที่ดีให้เขา เขาจับตามองคุณนำรักที่ดีมาให้คุณ แต่ต้องใช้ความรอบคอบอ่ะ เพราะเขาไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ดังที่คิด เพราะเขาเหนื่อยล้า ความซับซ้อน ความอุปสรรคปัญหาเนี่ย ต้องใช้สติพินิจพิจารณาให้รอบคอบ แล้วเป็นคนที่คุณไม่รู้ คุณไม่เคยรู้จัก ไม่รู้ ไม่ใช่คนเก่า แต่เขาจะหยิบยื่นรักดีๆให้คุณ แต่รีบร้อนไม่ได้ แต่เขารัก แต่ต้องรอบคอบก่อนน่ะ เพราะอันนี้ก็หนุมาน หนุมาน แต่เขาก็คิด คิดเรื่องความรักว่าจะทำอย่างไร จะเป็นอย่างไร ใต้สำรับ ท้าววิรุฬหก รอคอย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาใช้เหตุและผล ความสุขุมรอบคอบ เพราะเขาอะเก่งเฉลียวฉลาดเป็นหลัก ให้กับทุกคนได้มีความเป็นผู้นำ เขาเคยผิดหวังเสียใจมาก่อน เข้าใจชีวิตแล้ว เหนื่อยยากลำบากกว่าจะมาสำเร็จมาได้ในชีวิตเขาอะ รอคอย จับตามองคุณ รอเวลาที่ถูกต้องเหมาะสม แล้วนำรักที่ดีมาให้ แล้วเขาคิดคาดหวังว่าคุณคือคู่คนที่ใช่ ที่เหมาะสมและให้ความรักนี้สำเร็จสมหวัง เขามองเห็นอนาคต วางแผนอนาคตที่ดีที่ชัดเจน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขากับคุณหมายเลข 27 หมายเลข 23 หมายเลข 6 หมายเลข 13 หมายเลข 24 หมายเลข 25 หมายเลข 9 หมายเลข 7 หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดปีวอก หรือไม่ก็เกิดวันศุกร์ เขาจับตามองคุณ ถ้ามองดูตัวเขาแล้ว เขามุ่งมั่นนะเนี่ยชีวิตนี้ต้องประสบผลสำเร็จไม่ว่างานเงินความรัก แต่เขาพระศิวะไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ แต่เขาก็มีความอดทนให้ชีวิตเขาประสบผลสำเร็จ โดยเฉพาะเรื่องความรักนะพบกับความสุขความอุดมสมบูรณ์ ชีวิตต้องดีกว่าเดิม เพราะใบนี้บุกเบิก พัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ดีกว่าเดิม ต้องรอบคอบ เขาไม่ดื้อรั้นดันทุรังละ ด้วยความรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไข ความรักคุณเป็นอย่างไร เขาจับตามองคุณ เป็นได้ทั้งคนที่คุณไปเลือกคนละทาง แต่คุณไม่รู้นะ ไม่ว่าคนที่ไปคนละทางและคนที่ คนใหม่ คุณไม่รู้ เขาแอบส่องแอบมองเป็นแฟนคลับคุณตามติดชีวิตคุณอยู่ ความรักคุณ พระศิวะ พระศิวะเนี่ย คุณความรักคุณ อันนี้ก็ยังไม่สามารถบังคับเหตุการณ์ต่างๆได้ แต่คุณจะเจอคู่ที่ดีนะ เพราะใบนี้พูดถึง เคยผิดหวังหรือความเสียใจ ความพลัดพราก ความอึดอัดไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการในชีวิต แต่ คุณจะเจอคู่ที่มีฐานะ ทัศนคติที่ดีสนับสนุนช่วยเหลือคุณ ชีวิตคุณเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพราะคู่ แต่ความรักอะ ใช้เวลา เป็นบ่วง พานบุญจับนางมโนรา รักที่ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ ความอึดอัด ความรักที่ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการน่ะ ยัง ทำอะไรไม่ได้ เทพธิดาแมงป่อง คุณมีความสุขกับความเป็นโสด หรือคุณคาดหวัง คือคุณเคยผิดหวังเสียใจกับความรัก แล้วคุณเชื่อว่าความรักสามารถให้กันด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่า แล้วคุณก็ใช้เหตุผลในเรื่องความรักอะ เข้าใจ แล้วมองเห็นแต่ความทุกข์อุปสรรคปัญหา แสงสว่าง เทพอาทิตย์ ชีวิตคุณจะสมหวังในดังที่คุณคิดคุณต้องการคุณปรารถนา ไม่ว่าคุณจะเลือกทางใด และบางคนบางท่านคุณคิดว่าจะอยู่เป็นโสดมีความสุขอยู่กับลูกหลานบริวาร เพราะผิดหวังเสียใจ หรือคุณคาดหวังกับความรักที่ดี คุณจะสมหวังออกจากอุปสรรคปัญหาที่บ่วงที่อึดอัดที่คุณกำลังเผชิญอยู่ เพราะตัวเขานี่ก็เหนื่อยล้า ถ้าคุณก็ยังเป็นบ่วง แล้วคุณก็มีคนที่คุณรัก ติดบ่วง บ่วงรัก ผูกพันกับเขาแต่ยังไม่สมหวัง ที่สุดคุณก็จะสมหวัง พบแสงสว่างดวงอาทิตย์ได้ดังที่คุณคิดคุณปรารถนาคาดหวังไว้ คนมาช่วยเหลือชีวิตสมหวังพบแสงสว่าง มีพลังอำนาจในตัวคุณเอง ทำตามดังที่คุณคิดคุณปรารถนาสำเร็จสมหวังได้ พระขันธกุมาร คุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดี คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยกับการต่อสู้กับการรอคอยฝ่าฟันอุปสรรคน่ะ พระขันธกุมาร ความสุข อีกอย่างระวังความดื้อรั้น ดันทุลัง ความคิดอ่านเป็นเด็กๆ คิดตัดสินใจผิดพลาดด้วย แต่ด้วยความรอบคอบของคุณน่ะ คิดพินิจพิจารณาดีแล้ว ฝ่าฟันอุปสรรค สำเร็จสมหวังพบคู่ที่ดีมั่นคง ท้าวเวสสุวรรณ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณจะประสบผลสำเร็จสมหวังดังที่คิดแต่ก็เหน็ดเหนื่อยเหนื่อยล้าฝ่าฟันอุปสรรค มากมายก่อนกว่าจะสำเร็จสมหวังในความรักคู่ที่แตกต่างอยู่ไกลอยู่ห่างแล้วคู่ที่เขาจะมา ดูแลสนับสนุนคุณอะเหมือนใบแรกเนี่ย แต่เหมือนต้องใช้เวลาก่อนหรือความรักที่ เขายอมรับคนรอบข้างเขาจะยอมรับคุณคนรอบข้างคุณก็ยอมรับเขาได้อะในความแตกต่างมีความมั่นคง เมขลารามสูร แต่ใบแรกของเขาใบสรุปของคุณเมขลารามสูร ความเอาชนะอุปสรรคปัญหาความรอบคอบค่อยคิดค่อยแก้ไขมีหลายๆเรื่องเข้ามาให้คุณแก้ไขอยู่ ในเรื่องความรักอะ แอบส่องแอบมองมีคนแอบมองคุณแล้วก็อยู่ที่ตัวคุณเขาเป็นคู่ของคุณที่คุณเลือก ใต้สำรับคุณ เป็นไพ่ นะ หนุมาน ความรักที่ดีกว่าเดิมคิดเรื่องความรักพัฒนาปรับปรุงตัวเองตัวคุณเองเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงเรื่องราวดีๆด้วยความรอบคอบคุณจะสมหวังด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจเรื่องความรักดังที่คุณคิด แต่คุณก็ยังมีบ่วงดึงรั้งคนที่คุณรักอยู่หรือรักนี้ใช้เวลาก่อนแต่ในที่สุดคุณจะสมหวังนะ ไม่ว่าคุณจะเลือกใครตัดสินใจอย่างไรรอคอยเพราะคุณเนี่ยตัวคุณเองต้องการคนที่ เพราะเทพอาทิตย์อะแสงสว่างคนที่เข้า เหมือนคุณใช้เหตุผลละในเรื่องความรักจะเลือกคนรักคบคนรัก ต้องการคนที่ดูแลเข้าใจคุณยอมรับและสนับสนุนในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ อ่อนอ่อนผ่อนตามอดทนกับคุณได้ เขาต้องอดทนกับคุณยอมรับคุณ ในสิ่งที่คุณเป็นคุณทำ เอาชนะใจคุณได้ หรือมันมีเรื่องราวเข้ามาให้คุณแก้ไขอะ ในเรื่องความรักคุณต้องคิดตัดสินใจด้วยความรอบคอบอะ รอบคอบสุขุมเยือกเย็นยังมีอุปสรรคให้คุณคิดคุณตัดสินใจคุณแก้ไข เข้ามา เรามาดูวันเดือนปีเกิดคุณหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข13หมายเลข28หมายเลข12หมายเลข1หมายเลข3หมายเลข10หมายเลข27หมายเลข9หรือไม่ก็เกิดปีวอก หรือไม่ก็เกิดวันอังคารหรือไม่ก็เกิดวันอาทิตย์หรือไม่ก็เกิดราศีพิจิกหรือเกิดเดือนพฤศจิกายน เพราะว่าณตอนนี้ความรักคุณน่ะคุณก็รอบคอบนะรักเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์รักแท้ นะความรักอยู่ที่ตัวคุณเองคิดตัดสินใจต้องมีเรื่องราวให้แก้ไขด้วยความคุณเข้าใจ ถึงความทุกข์ยากลำบากในการลงชีวิตในเรื่องความรักในสัจธรรมชีวิตอะ ปล่อยวางแล้วคุณจะสมหวัง นะ เพราะใบแรกมา คู่ที่ดีอะพระศิวะแต่กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังกว่าจะพบเจอกว่าจะตกลงปรงใจต้องมีอุปสรรคหรือต้องใช้เวลา สมหวัง คู่ที่ดีเพราะนี่ก็แสงสว่างนี่ก็พบกับความมั่นคง แล้วเขาก็หยิบยื่นรักดีๆให้คุณ แล้วเรามาดูว่า เขาจับตามองคุณ เขารู้สึกอย่างไรกับคุณอีกคิดอย่างไรจะทำอย่างไรรู้สึกอย่างไร อยากบอกอะไรคุณ เป็นพลังงานที่คุณไม่รู้ เพราะเขาจับตามอง แอบส่องแอบมอง จักรวาลกำลังต่อสู้เพื่อให้จิตวิญญาณของเราได้อยู่ด้วยกัน เนี่ยตัวเขาความรู้สึกเขาว่าคุณคือคู่ของเขาเขาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ความคุณกับเขาจะได้อยู่ด้วยกัน เขาหวัง ตั้งใจ เขาคิดถึงบทสนทนาและเสียงของคุณ คิดถึงคุณอยากฟังเสียงคุณ บทสนทนาคำพูดที่คุณเคยพูดเคยคุยกับเขาความคิดของคุณทำให้เขาเป็นบ้าและเขาจะเป็นบ้าเพราะคุณแล้ว เขาบอกว่าเขาเคยจำได้ว่าคุณกับเขาเคยหัวเราะพูดคุยกัน นะเกี่ยวกับทุกสิ่ง เขาคิดถึงคุณเสียงของคุณ คำพูดของคุณ เขาจับตามองคุณ การเชื่อมต่อของเราซับซ้อนนะเขารู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขามันซับซ้อนมีปัญหาอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณและเขาได้ ยังไม่สามารถควบคุมได้ไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการที่ปรารถนาน่ะเหมือนพลังงานเนี่ยมุมหักเห แล้วเขาได้แต่มองคุณ คิดถึงคุณ โปรดให้โอกาสเขาเขาขอโอกาสจากคุณอีก เขารู้สึกอะความรู้สึกเขาแล้วความรักของคุณบอกคุณว่าอย่างไร จะเป็นอย่างไร มองหา หนทางเลี่ยงอุปสรรคเพื่อพบกับความสุข น่ะอยู่ที่หัวใจคุณให้หลีกเลี่ยงอุปสรรคปัญหา แล้วคุณจะพบกับความสุข ความคิดความรู้สึกของคุณน่ะ ให้คิดในทางที่ดีให้ความเข้าใจเอาใจเขามาใส่ใจเราความรักความเข้าใจ แล้วคุณคิดวิตกกังวล หลีกเลี่ยงความคิดวิตกกังวลคิดอุปสรรคปัญหาเพราะตัวคุณเองอ่ะ กว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังแล้วก็มีพลังงานที่ว่าคุณอ่ะ อยู่เป็นโสดมีความสุขกับความเป็นโสด หรือบางคนบางท่านน่ะต้องใช้เวลาต้องฝ่าฟันความรัก ให้คิดอยู่ที่ความคิดของคุณ ความรู้สึกคุณเข้าใจอะ เมื่อคุณเข้าใจสัจธรรมชีวิต เข้าใจความรักชีวิต แล้วคุณจะพบกับความสุข ให้เพื่อนๆของคุณช่วย คนรอบข้างอะ ช่วยคุณ แล้วคุณจะได้รับการสนับสนุน ช่วยเหลือ มีทางออก ปรึกษาคนรอบข้าง ช่วยแก้ไข หรือไม่คุณจะได้รับเหมือนคำแนะนำจากเพื่อน คนรอบข้าง ให้ความรักคุณสมหวัง ใต้สำรับพูดถึงการสนทนาจากใจสู่ใจ เนี่ยพูดคุยจากความรู้สึกจากใจของคุณสู่ใจอะ หารือเกี่ยวกับความรู้สึกความรักของคุณแบบตรงไปตรงมา คุณจะพบกับความสุขความสมหวัง ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ